สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะชวนมาทำผัดกะเพรารวมมิตร เมนูง่ายๆ แต่รสชาติจัดจ้านถึงใจ เมนูนี้จะรวมของโปรดหลายอย่างไว้ในจานเดียว ทั้งไก่ กุ้ง ปลาหมึก หรือใครจะใช้หมูสับแทนก็ได้นะคะ ปรับตามใจชอบได้เลยค่ะ สูตรนี้พี่อ้อจะเริ่มด้วยการหมักเนื้อไก่ก่อนค่ะ เนื้อไก่หั่น สองร้อย กรัม น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสประมาณ หนึ่งช้อนชา น้ำปลาประมาณ หนึ่งช้อนชา หยดซีอิ๊วดำลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนิดหน่อยค่ะ และน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วพักไว้ จากนั้นเราก็มาเด็ดใบกะเพราหอมๆเตรียมไว้ ส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ก็จะมีไก่หมัก กุ้ง ปลาหมึก พริกกระเทียมโขลกรวมกัน น้ำมันสำหรับปรุงอาหาร และใบกะเพราค่ะ รายละเอียดส่วนผสม เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ช่องอธิบายด้านล่างนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย สูตรนี้พี่อ้อจะใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมด้วยไฟอ่อน ใส่เนื้อไก่ที่หมักไว้ลงไป ใช้ไฟกลางผัดให้ไก่สุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นใส่กุ้งลงไป วันนี้พี่อ้อใช้กุ้งตัวใหญ่ เลยต้องใส่กุ้งลงไปก่อนให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะใส่ปลาหมึกนะคะ จากนั้นใส่ปลาหมึกลงไป ช่วงนี้เราจะผัดด้วยไฟแรงเต็มที่เลยนะคะ เราจะผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าปลาหมึกค่อนข้างสุกง่าย ถ้าผัดนานเกินไป ปลาหมึกก็จะคายน้ำออกมาเยอะ ทำให้เหนียวและไม่อร่อยด้วยค่ะ ในระหว่างที่ผัด ลองชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามใจชอบเลยค่ะ สำหรับพี่อ้อรสชาติประมาณนี้กำลังดีแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มอีก ผัดกะเพราสูตรนี้จะแห้งๆ แต่ถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเพิ่มเติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ แต่อย่าเยอะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยเนาะ พอทุกอย่างได้ที่แล้ว ใส่ใบกะเพราลงไป ผัดเร็วๆ แค่ให้ใบกะเพราสลด แล้วปิดไฟเตาได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพรารวมมิตร หอมๆร้อนๆ รสชาติจัดจ้านถึงใจ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะโปะด้วยไข่ดาวสักฟอง พร้อมพริกน้ำปลา ก็ฟินมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อิ่มอร่อยกับทุกมื้ออาหารนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ